คิดเราได้ความรู้จากอาจารย์ เราเขียน เราพูดสื่อสาร บอกไปว่า เป้าหมายเราอีก1ปี ก่อนที่จะถึง1ปี เราจะทำอะไรบ้าง แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยค่ะ มันทำให้เราได้คิด ได้เข้ากระบวนการว่าขั้น1ขั้น2ขั้น3เราต้องทำอย่างนี้นะ เราถึงจะไปสู่เป้าหมายที่เราคิดไว้อย่างแท้จริงอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติก รับจ้างขนส่งสินค้าตามท่าเรือ หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ย ก็ได้รู้ว่าคนเราไม่ว่าจะมีความสุขหรือมีความทุกข์อะถ้าเรารู้จักควบคุมอารมณ์อะค่ะ มันก็จะทำให้เราอาจจะพบเจอโอกาสที่ดีสำหรับเราก็ได้อะค่ะ และถ้าเราทำทุกๆวันอะให้ดีขึ้นวันละนิดวันละหน่อย ทำทุกวัน ทำทุกวัน สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับเรา เป้าหมายที่เราตั้งไว้ ถ้าเราตั้งเป้าอะแล้วเราอะทำตามขั้นตอนตามที่อาจารย์สอน มีการกำหนดวันเดือนปี แล้วก็ลงมือทำ พูดเสร็จปุ๊บ คิด เขียน แล้วก็ลงมือทำ สักวันหนึ่งเราจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ ชอบที่สุดในคอร์สนี้ เมื่อเวลาอาจารย์ให้ความรู้ แล้วอาจารย์เนี่ยก็จะให้เราคิด แล้วก็ให้เราเขียนในกระดาษ พอเราเขียนเสร็จก็ให้เราไปพบเจอกับเพื่อน ซึ่งให้เราแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อน เพื่อที่จะได้แชร์กันว่าคนนี้มีปัญหาอะไรเรามีปัญหาอะไร พูดสื่อสารกัน เหมือนพูดให้ตัวเองฟังเนี่ยค่ะ การสื่อสารกับเพื่อนก็เหมือนพูดให้ตัวเองฟังว่า แล้วคุณจะต้องทำสิ่งที่คุณคิดน่ะให้สำเร็จยังไง คือมันเหมือนกับว่าเราไม่เคยพูดกับใคร เราได้แค่คิดว่าเราอยากจะทำนั่นทำนี่ แต่ว่าบางทีอะเราคิดแต่เราไม่เคยพูดมันออกมา เราไม่เคยเขียนมันออกมา และเราก็ไม่สำเร็จสักที แต่พอถ้าเราคิดเราได้ความรู้จากอาจารย์ เราเขียน เราพูดสื่อสาร บอกไปว่า เป้าหมายเราอีก1ปี ก่อนที่จะถึง1ปี เราจะทำอะไรบ้าง แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยค่ะ มันทำให้เราได้คิด ได้เข้ากระบวนการว่าขั้น1ขั้น2ขั้น3เราต้องทำอย่างนี้นะ เราถึงจะไปสู่เป้าหมายที่เราคิดไว้อย่างแท้จริงอะค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ให้ความเข้าใจ คือทำให้เหมือนเปิดโลกอะค่ะว่าเราควรจะมีขั้นมีตอนในชีวิต ถ้าเรามัวแต่คิด เราไม่ทำเราก็ไม่มีวันสำเร็จอะค่ะ ขอบคุณค่ะ